นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำคณะข้าราชการทำพิธีบุญอาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการและบุคลากรเจ้าหน้าที่ภายในศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระราชภาวนาวชิรากรหลวงพ่ออินทวายสันตัสโกวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่จำนวนเก้ารูปซึ่งในอดีตศาลารัฐบาลมณฑลพายัพหรือศาลากลางเชียงใหม่หลังเก่าตั้งอยู่บริเวณกลางเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่ว่าราชการมาหลายยุคหลายสมัยจนกระทั่งเปลี่ยนมาเป็นศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่หน่วยงานราชการต่างๆได้เพิ่มมาขึ้นทำให้สถานที่แห่งนี้คับแคบทางจังหวัดจึงได้ย้ายอาคารศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่มาอยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ถนนโชตินาทางไปอำเภอริมตำบลช้างเผือกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และในปัจจุบันภายในศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่หลังใหม่มีหน่วยส่วนราชการที่ตั้งอยู่ในอาคารอำนวยการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน การจัดพิธีทำบุญครั้งนี้มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์พร้อมทั้งมีการแสดงปารภธรรมจากพระราชภาวนาวชิรากรหลวงพ่ออินทวายสันตัสโกเพื่อให้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตและได้นำธรรมะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันช่วยแก้ปัญหาความทุกข์กายทุกข์ใจของตนเองและประชาชนต่อไปสินชัย พัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน